สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำภารกิจเอาขวดไปขายนะคะ จะทำเงินกันวันนี้จะได้กี่บาท ไม่แน่ใจ ไปดูกันเลย วันนี้เราจะไปเก็บขวดกันไปขายนะคะ
Money.
ขวดเต็มเลยค่ะหลังบ้าน เต็มคันรถเลยจ้า วันนี้เราจะเอาขวดไปขายนะคะ วันนี้ร้านเพิ่งเปิด ช่วงล็อกดาวน์เราอยู่บ้านกัน ขวดก็เลยอยู่บ้าน เต็มบ้านหมดเลยนะคะ วันนี้เราจะขายได้กี่บาท ไม่แน่ใจนะคะ คุณสกอตกำลังเรียบเรียงพื้นที่ในรถอยู่นะคะ เต็มคันรถเลยจ้า ไปไปดูกันเนาะว่าร้านร้านหน้าตาเป็นแบบไหน แล้วขายได้กี่บาท ของประเทศออสเตรเลียนะคะ ถึงแล้วนะคะ สถานที่เอาขวดมาขายนะคะ จะเป็นตู้หยอดนะคะ I think สามสิบดอลไหม
ห้าสิบ
ห้าสิบหรอ นี่เลยเรามาถึงแล้ว นี่นะ คนจะเยอะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เพราะว่าร้านเพิ่งเปิด นี่เลยหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ โอ้โห เต็มเลยค่ะ นี่ ไปมาถึงกันแล้วนะคะ ไปใส่ถุงมือก่อนนะ เรามาใส่ตู้หยอดเหรียญกันนะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ตู้ตู้หยอดเหรียญ ตอนนี้เราได้สี่บาทแล้วนะคะ สี่จุดหกสี่นะคะ นี่จะเป็นขวดพลาสติก ขวดที่ขายได้นะคะ ข้างในเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพอเราขายเสร็จแล้วสลิปเงินก็จะเป็นออกมาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามานี่มาดูกันเลยว่าจะได้กี่บาท โอเคค่ะ เราขายเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาล้างมือก่อนนะ
Okay.
เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเงินกันว่าได้กี่บาท เป็นสลิปนะคะ นี่สามสิบนะจ๊ะสามสิบจ้า อ้าวได้มาแล้วอีกใบนึงนะ โอ้ สามสิบหก สามสิบหกประมาณ แอบได้มาแล้วสามใบ เดี๋ยวเราไปแลกเป็นเงินกันนะบ๊ายบาย แล้วนะ เดี๋ยวเราไปแลกเป็นเงินนะคะ
ได้แล้วครับ สี่สิบสี่ ดอลลาร์
ว้าว
เก่งมากเลยนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ